ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
โลชั่นกันแดดปาริสเพอร์เฟคซันทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจัน357เฉพาะ AIS
นิตยสารสไปซี่
อย่างที่พูดไปนะคะวันนี้ค่ะเด็ดเรื่องดังค่ะ
ค่ะ
จะมาพูดถึงเรื่องน้ำหอมกระตุ้นอารมณ์ทางเพศค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วอาจจะดูแปลกสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ และไอ้ตัวน้ำหอมที่กระตุ้นอารมณ์นี้นะคะ จะมีผลกระทบยังไงกับเราบ้างนะคะ ไปไขข้อสงสัยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ฟีโรโมนเนี่ยเคยได้ยินมาเยอะเป็นสารที่ทำให้ดึงดูดเพศตรงข้าม มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกเป็นอันตรายนะ มันรู้สึกว่าภัยตอนนี้มันยิ่งใกล้เข้ามารอบตัวเรายิ่งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับผู้หญิง
เคยแต่ว่าตะกี้อุ้ยหอมจังเลยอยากใกล้ชิดแต่ถ้าพูดถึงทางเพศเนี่ยไม่มีนะมันคงไม่ขนาดนั้นมั้ง
มนุษย์กับเรื่องเพศถือเป็นของคู่กัน ซึ่งแต่เดิมเรื่องเพศนี้ยังไม่ได้รับการเปิดเผยมากนัก แต่ปัจจุบันเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่เปิดเผยโดยทั่วไป ถึงขนาดมีการผลิตน้ำหอมเพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศออกมาจำหน่าย
ฟีโรโมนจะเป็นสารที่หลั่งออกมาจากตัวสัตว์ หรือว่าในตัวคนผู้ชายในมนุษย์ผู้ชายเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นตัวที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าฟีโรโมนได้ ก็มีการสังเคราะห์ขึ้นมาให้กลิ่นเนี่ยเลียนแบบฟีโรโมนตัวนี้ที่ใช้อยู่ปัจจุบันจึงเป็นกลิ่นที่เลียนแบบที่มาจากสัตว์เพื่ออะไรในสัตว์ที่มีอยู่เนี่ยเป็นตัวกลิ่นที่เรียกเพื่อนฝูงเข้ามาอยู่รวมกันเป็นสังคมเป็นสัตว์สังคม
ผมไม่ค่อยเชื่อนะ ผมไม่ค่อยเชื่อในเรื่องนี้นะครับ คิดว่ามันไม่ work
หนูไม่เชื่อหรอกค่ะพี่จะเป็นไปได้ยังไง เพราะว่าเหมือนแบบฉีดแล้วคนจะมาหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยนะมันเหมือนโฆษณาเกินไปหรือเปล่าพี่
ฟีโรโมนคือสารเคมีธรรมชาติที่ร่างกายมนุษย์และสัตว์ผลิตขึ้น เพื่อดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง หรือเพศตรงข้าม ปัจจุบันมีการลักลอบนำเข้าอย่างผิดกฎหมายจากยุโรป เยอรมัน และอเมริกา
ฟีโรโมนเนี่ยในบ้านเราเนี่ยโรงงานเรื่องของการผลิตสารสังเคราะห์นี่อาจจะยังด้อยอยู่ธุรกิจนี้ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนำเข้าจากต่างประเทศ ตอนนี้เครื่องสำอางต้องจดแจ้งรายการละเอียดกับอย.ถึงจะขายถึงจะนำเข้าได้ แต่ณขณะนี้เนี่ยไม่มีตำรับของน้ำหอมไหนที่ใช้ตัวฟีโรโมนเลย
มันอันตรายอ่ะคือว่ามันเป็นการสร้างอาชญากรรมให้สังคมมากกว่าไม่ควรนะคะ
ต้องศึกษาให้ว่าเฮ้ยมันใช้แล้วปลอดภัยไหมมันใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีชมโฆษณาอย่างเดียวมันไม่ได้
เรามีศูนย์เฝ้าระวังที่เราเฝ้าระวังเรื่องของการโฆษณาไม่ว่าจะในทีวีหรือแม้กระทั่งในอินเทอร์เน็ต ถ้าโอ้อวดเกินจริงเป็นเท็จนะคะ ผิดแน่นอน แล้วก็มีโทษแรงด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่อย.เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคของสคบ.เรามีอำนาจที่จะดำเนินคดีได้ เปรียบเทียบปรับได้ ถ้าปรับครั้งแรกแล้วยังเจออีก เราก็จะดำเนินการขั้นสูงต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ควรจะใช้วิจารณญาณนิดนึงในการเลือกซื้อของ
อยากเรียนถึงประชาชนทุกๆท่านนะคะว่าในการเลือกซื้อเครื่องสำอางเนี่ยขอให้อ่านฉลากอย.มีศูนย์เฝ้าระวังที่ใช้เลข 1556 หรือจะเป็นอีเมล address ที่จะร้องเรียนได้ก็เป็น 1556 ตู้ไปรษณีย์ก็เป็น 1556 เช่นกัน
การเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ใด ๆ ก็ตาม ผู้บริโภคควรใช้วิจารณญาณวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ และความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาอวดอ้างที่เกินจริง
อย่าไปหลงคำที่เขาพร่ำคุยฟุ้ง
ได้ชมกันไปแล้วนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ Joy and sorrow are as near as today and tomorrow.
ความสุขและความทุกข์อยู่ใกล้กันค่ะ ก็เหมือนกับวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ
As บวก adjective บวก as นะคะ เป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่งค่ะ มีความหมายว่าเท่ากันหรือว่าเท่ากับ เหมือนเช่นประโยคข้างต้นนั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะ ขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดสค่ะ ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน และทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 ค่ะ
ส่วนใครนะคะที่มีความสามารถแบบแปลกๆค่ะ ติดต่อมาหาเราได้นะคะที่เบอร์ 027339000 ค่ะ อย่าลืมนะคะ เรามีรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี